เอาล่ะ ถ้าไปสืบรอบๆมาและในบางที่ที่ยุโรป พยายามจะส่งก้อนหินก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งในตลาดมืด เขาเรียกกันว่าตาขวา เขาบอกว่ามันเป็นชิ้นส่วนของเนตรแห่งโลกา คล้ายๆกับที่เธอหาอยู่ไหมอะฮะ มีเรื่องตลกหน่อยๆ หินที่ผนึกพลังอำนาจสุดยอดมากว่า100 ปีน่ะ ตอนนี้มันหายไป เพราะพวกตลาดมืดมันก็จิกไปแล้ว พวกพ่อค้าก็อยากจะได้มันมาก แต่ราคามันเอาไม่อยู่จริงๆแหละ สำหรับไอหินนี่ แต่ก่อนอื่น ทุกคนงงกันเป็นเสียงเดียวกันว่าคนขายมันหายไปไหนวะ
<laughs>
<laughs> ฉันว่าเธอต้องชอบเรื่องนี้แน่เลย ฉันชอบเข้าหาคนรวยน่ะ และแน่นอน โปรดอย่าลืมพี่เอนโซคนนี้ที่ส่งสืบให้ด้วยล่ะ อย่าลืมจิกกระเป๋าตังค์เศรษฐีสักคนมาเป็นค่าเหนื่อยด้วยนะ
Right?
ยังไงก็ตามเธอควรจะรีบไปก่อนที่เบาะแสจะจางลงก่อนนะ ไปที่เมืองที่ไม่มีใครรู้จัก สวรรค์แห่งยุโรป วิกฤต ยินดีต้อนรับสู่วิกฤต สถานีสุดท้าย ผู้โดยสารทุกท่านมีวีซ่าติดตัว โปรดยืนยันวีซ่าของคุณเพื่อตรวจสอบเมื่อลงจากเครื่องไปสู่วิกฤต โปรดนำสัมภาระของคุณลงไปด้วย ย้ำอีกครั้ง ยินดีต้อนรับสู่วิกฤต สถานีสุดท้าย ผู้โดยสารทุกท่านมีวีซ่าติดตัว ในที่สุด ก็มาจนได้ที่รักของข้า เวลาที่เนตรแห่งโลกาจะลืมตื่นขึ้นมาถึงแล้ว ไม่ต้องกลัว ลูกสาวที่รัก โตเป็นสาวและสวยและงดงามจริงๆ ข้าจะรอเจ้า และจะไม่ให้เกิดภัยร้ายต่อเจ้า
So,
ที่นี่น่ะเหรอสวง
this is supposed to be paradise?
สวรรค์
สวัสดีวันด้วยเนอะวันนี้อยู่เกม Bayonetta ตอนที่ 2 แล้ว โอเค อยู่กับเจ๊คนเดิม มาตอนนี้เราก็มาที่เมืองวิกฤต <laughs> ชื่อเมืองแม่งก็วิกฤตแล้ว จะเจอวิกฤตขนาดไหน โอเค ผมลองอัดไปประมาณ2-3รอบ ก็คาอยู่แถวๆนี้แหละ มันก็อัดไม่ค่อยดี แหลกยังไงไม่รู้ เอ้ยแต่รอบนี้ลื่นดีว่ะ <laughs> ไม่ต้องอัด 20 fps แล้ว บางทีคอมแม่งก็มีปัญหาอย่างนี้นะ คอมเก่ามากๆ เนี่ยอัดขึ้น 60 อีกแล้วนะ โอเค อย่างนี้แหละดี โอเค เราก็เดินไปเรื่อยๆ ในเมืองวิกฤต สถานีรถไฟเมืองวิกฤต โอเค เดินทัวร์ก็จำไม่ค่อยได้ ผมเล่น Bayonetta ยังไม่จบนะ แต่ก็มาเล่นให้ดูแล้ว โอเค ก็คืออยากเล่นแค่นั้นเอง กราฟิกก็ปรับ low เพื่อความ smooth ที่สุดในการเล่น โอเค ต้องมาเดินมาทางนี้ใช่ไหมโอเค อ้าว ปิดประตูกูสิ เดินไป คนนี่คืออยู่ในอีกมิติหนึ่งของกับเรานะ เราไม่ได้อยู่ในมิติเดียวกัน ก็คือมิติแม่มดอะมิติที่เปิดตอนแรกอะเออ นั่นแหละ นี้เช็ค ประตูเปิด ไอประตูปิด โอเค ตรงนี้คือต้องตีเพื่อเข้าไป นั้นเทมเบรเกอร์ โอเค วิ่งเข้าไป เป็นประตูที่ซีลเอาไว้ โอ extend your jump duration ก็คือกดค้าง กดค้างจะไอ้นี่ขึ้น เขาเรียกไง จะกระโดดได้ไกล โอเค ข้างล่างมีของ อย่ามาหลอกกู <laughs> 1 2 3 4นวดแผนไทย ได้กุญแจปึ๊บ กุญแจดอกเบลเลอร์ อื้อ เอาฟันได้ด้วย ก็กดเตะ กดเตะก็ Stinger อย่างนี้ โอเค ไม่ต้องเล่นมาก เราไม่ได้เอาใช้สู้เท่าไหร่ อ้าว เอาได้ใช้ว่ะ Stinger หนึ่งที Stinger สองที หลบได้ Stinger อีกที อีกตัวหนึ่งเสียบลูกชิ้น เฮ้ย ว้าว หลบได้เว้ย จิ้มตูด อ้าว ไม่ไปถ่ายตรงไหนนะ เรียบร้อย หลบได้สบายๆ ปึ๊บ โดด ปึ๊บ โดด โอเค ใช้เสียบเข้าไป ปุ่มที่ผมปรับใหม่นะ action อะไรมันจะไม่เหมือนกันแพลตินัม แพลตินัมนี่คือ rank ที่สูงที่สุดในแต่ละ fight เกมนี้ rank นี่คือนับตาม fight นะ ถ้ายิ่ง fight ไหนดีก็ rank ตอนจบด่านก็จะยิ่งดี โอเค ไปกันต่อ ตรงนี้มีหนังสือ เป็นหนังสือข้อมูล ไม่ต้องอ่านก็ได้ เราอ่านเป็น lore เล็กๆอะไรอย่างนี้ แต่เราเน้นเนื้อเรื่องหลักนะ โอเค เช็ค มีสองไอเขาเรียกไง รูปปั้นสองตัวที่เป็นคริสตัลอยู่ อันนึงถูกทำลาย อันนึง ไม่ถูกทำลาย Witch Wave อ่าฮะ อันนี้ของดี หนึ่งสองสามสี่ Rider Kick โอเค มันจะเป็นเรียกแม่มดวู้อ้าวเราคือแม่มดหนึ่งสองสามสี่เย้ยหลบไม่โดน หลบอ้าว โดดทำไมวะหนึ่งสองสามสี่ นวดแผนไทย ไอ้ไงสวัสดีพวก Charger Attack เข้าโลงไป ปิดให้ด้วย เก๊กหนึ่งที no damage ครับแพลตินัมอีกแล้ว จุ๊บไปหนึ่งทีเปิดประตู แล้วตรงนี้ก็จะประกอบกลับคืนมา เรียบร้อย โอเค ตรงนี้ง่ายๆ เราต้องมากดที่รูปปั้นหนึ่งที แล้วก็ activate กดลบปุ๊บ หลบปุ๊บ มันก็เข้าโหมด witch ไออะไรวะ เข้าโหมดไอ witch time หยุดเวลานี่เอง ก็คือมันสั่งเขาอะไรมันจะ เราให้มันเรียกสายฟ้ามาฟ้าผ่าใส่เรา แล้วก็หลบ เพื่อใช้ witch time โอเคหนึ่งสองสามสี่ ไอหน้าตาอย่างเงี้ยคือให้ตี ปึ๊บแตก กลายไปเป็นตรงพื้น เป็นลิฟต์ ขึ้นเลยดีกว่า อ้าว สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน หนึ่งสองสามสี่พังข้าวของ เอาของ โอ้ Purple Butterfly Purple Butterfly จะเพิ่มเกรดไอเกรด Torture Attack เออโอเค Unicorn Horn แล้วเกมนี้จะมีระบบปรุงยาด้วย จะลืมบอกไม่ได้ สำหรับคนใหม่ที่จะมาหาเกมเก่าๆเล่น เรากดที่กดแท็บมั้งของผมกดแท็บนะ แต่อันนี้ผมไม่ได้ปรับน่าจะให้ละ โอเคนี่ไง Arcane Bullet เอาไว้ทำไมวะ โอเค ตรงนี้ เอาไว้ปรุงยา ต้อง10ต้องใช้10ขึ้นไป สีเขียวเป็นไอ ยาเพิ่มเลือด สีแดงเป็นยาเพิ่ม damage สีเหลืองคือเกราะตามนั้น ต้องใช้10ตอนนี้เรามีแค่5ตามเก็บตามด่านอะไรแหละ เมื่อเก็บตามศัตรู โอเควิ่งมานี้ โอเค
ฉันรู้แล้ว เมืองนี้เต็มไปด้วยเหล่าผู้ช่วยแห่งสวงสวรรค์ ทำเอาซะเพื่อนๆข้างล่างของฉันตื่นตระหนกกันหมดเลย
และเป้าหมายของนายคือ
บางที่ในโลกนี้จะอยู่ใกล้กับสวรรค์หรือนรก และเมืองที่เราอยู่กันตอนนี้มันใกล้กับทั้งคู่ แต่ชาววิกฤตจะพิเศษนิดหนึ่ง พวกเขาจะใกล้ชิดกับสวงสวรรค์กว่าใครอื่น นั่นแหละที่ทำให้ฉันทึ่งนะ เฮ้ ฉันว่าจะตั้งร้านที่นี่แล้วหาฮาโลมาเก็บ แหวนโง่ๆนั้นมีค่ามหาศาลพอที่จะเก็บกลับบ้านไป ระหว่างที่เธอต่อสู้กับพวกมันอยู่นะ ถ้านายมันมาบ้างละก็เอามาให้ฉัน เดี๋ยวมีอะไรให้
หารายได้เข้ากระเป๋าอีกคนแล้วเหรอเนี่ย ฮะ ไม่แปลกใจแล้วทำไมเอนโซถึงอยู่กับนายได้นะ
น่ารักจัง พูดตรงๆนะ เธอสู้อยู่คนเดียว ฉันมาที่นี่เพื่อมาดูผลงานประดิษฐ์ของฉันตอนใช้งานจริง ดังนั้นไม่ต้องมาหาฉันด้วยความคิดหัวหมอหวังจะช่วยเหรอ
ไม่อะ พูดตรงๆเลย ฉันไม่ได้สนใจแม้แต่น้อยที่นายทำปืนพวกนี้ให้ฉัน และถ้ามาขวางทางแล้วก็ ฉันจะ พวกอเมริกันพูดยังไงนะ อ๋อใช่ จะยิงตูดให้เละ
ยอดเยี่ยมแม่คนสวย ยอดเยี่ยม
โอเค ตรงนี้คือ Gate of Hell ประตูนรก ก็คือบาร์ในตอน part แรก มันก็คือบาร์แหละ เอาไว้ซื้อขายอัปเกรด โอเค งั้นเราก็ตีของก่อน โอเค แล้วก็มาหาเงินตรงนี้ต่อ ปั๊มตังค์ได้นะ Butterfly ไอ้ Butterfly นี่เก็บไว้เยอะๆ หาตามเก็บตามด่านไว้เยอะในก่อน fight เวลาเจอบอสจะได้ Torture Attack ใส่แม่งเลย มันจะแรงมาก โอเค หนังสืออีกแล้ว ปิดไป ปึ๊บ ตีตอนนี้ฟาร์มของ ฟาร์ม ต้องหาพวกกล่องไว้ด้วยนะ ที่มันจะเป็นกล่องๆอ่ะ เราจะได้ max เลือดมาด้วย แล้วก็ได้ค่า Torture Attack เพิ่ม โอเค ปึ๊บ เดินมานี่ เดินมานี่ ปึ๊บ ปึ๊บ ฉากสวยดีนะ ฮึบ ฮึบ กวาด โอเค อ้าว <laughs> อยู่ของกระพังคนวิ่งใหญ่เลยเฮียอะไรวะเนี่ย ว้าว มาเลยพวกเหล่าทูตสวรรค์เทวดาทั้งหลาย วับไหนตัวบอสอยู่ไหน ตัวบอสอยู่นี่ใช่ไหม Torture Attack ไปหนึ่งที เรียบร้อย <laughs> ตายทันที นี่แหละประโยชน์ของการใช้ Torture Attack หนึ่งสองวับโอ้ย อ้าว ตีเร็วจังวะ เทคนิคการดูว่ามันจะตีตอนไหนคือตัวเราไอ้ศัตรูใน Bayonetta มันตีค่อนข้างที่จะเร็ว แต่เทคนิคก็มีอยู่คือถ้ามันเรืองแสง หลบจังหวะเรืองแสง วืบนั่นแหละครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอร่าไปหนึ่งที โอเค ได้สีเขียวได้เลื่อนมา อ้าว อะไร อ๋อ มันนอนอยู่ตรงนี้ ไอ้บ้า โห มันนอนตายอะไรอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไม่ไง เหวี่ยงไปทีนึง ว้าว เฮ้ย เฮ้ย ไม่ ได้เต็มแล้ว เต็มแล้ว ขอทีนึงดิ Torture Attack เข้าไปข้างใน ขอยืมของหน่อย นี่เหวี่ยงแม่งเลย ปึ๊บ หวด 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 เหวี่ยง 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 นี่ อื้อ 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 ว้าว เบรกแดนอืดกวาดลานวัด วิว <laughs> เอาหญ้าบัง กด I เพื่อ กดไม่ต้องบอกว่ากด action กด action เพื่อหยิบของ ปึ๊บหนึ่งสอง นี่ควงแม่งเลย มาได้บอสอะบอสใช่ไหม เข้าไปในโรงนอนไปซะ หลับให้สบาย เพื่อ โหของเต็มพื้นไปหมด นี่แหละบอสตัวจริง หน้ามาเป็น baby แล้วมึงบิลเลิฟ มาเลยครับ พี่อยากจะใส่ใช่ไหม ได้เลย ไม่อุ้ย จะบอกว่าไม่เคยกลัวก็กลัวอยู่1 2 3 4ต่อยใครเดี๋ยว วืบหลบได้มาแล้ว1 2 3 4เตะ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 แบบใหญ่ หวดมาหลบได้1 2 3 4ยัดตีนส้นตีนเข้าให้ทีนึง มาอีกทีขออีกที หวดมา ปึ๊บหลบได้1 2 3 4เตะไปเอามึน1 2 3 4เตะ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 ไปอีกทีกระเด็น1 2 3 4โอ้แล้วละนวดแผนไทยให้ไหมรู้สึกจะเมื่อยคอเดี๋ยวจะช่วย เรียกออกมาจากเส้นผม แดกมาเลยลูก นวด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 ให้นิ่ม เนื้อ นิ่มทั้งตัว เรียบร้อย จบ สบายบือสะดือโบ เปิดประตูอย่างง่ายดาย ชิวๆกูบอกเลย โดนไป200 damage ได้แค่ silver ถ้าไม่โดน damage no damage นี่แบบอย่างหล่อ โอเค ได้ disc มา เราได้อาวุธบอสมาแล้วเราใช้ของบอสดีกว่า ช้าหน่อยแต่ว่าโดนทีเดียวตายแน่นอน <laughs> เอาให้ฉากเพิ่งโหลดอะไรวะเนี่ย หัว ทอกน้ำกระเด็น โอเคอาวุธศัตรูเนี่ยจะใช้ได้แค่ไม่กี่ที ก็พังถ้ากดคลิกอะถ้ากดเตะใช้ทีเดียวพังเลยเตะอย่างนี้ <laughs> เฮ้ยข้างบนอ้าวสวัสดีครับหนึ่ง อุ้ยอ้าวเฮ้ยอะไรวะอุ้ยโดน หนึ่งโถจอเจเอ็กแจ็คหายเลย จอเจเอ็กแจ็คอะไรวะเอ็กแท็ก ว้าว1 2 3กวาดเตะเข้าไปยัดเต็มหน้า โถไอ้โดนไป101บ้า ให้ตายเหอะ ตีทีเผลอ โอเค ได้ Broken Wish Heart ไอ้นี่แหละคือ Blue Orb Fragment ของเกมนี้ นะ ให้เข้าใจกันง่ายๆ มันคือ Blue Orb Fragment ของเกมนี้ ก็คือเพิ่มแม็กเลือด เก็บ4อันเพิ่มแม็กเลือด ทำไมต้องเก็บ4อันเหมือนกันด้วย ทำไมมันคล้ายๆกันจังเลย ก็คนสร้างของ Bayonetta ก็คือคุณฮิเดกิคามิยะ ก็คือ คนสร้าง Devil May Cry 1เก่านั่นแหละ 1 2 3 4 ปัจจุบันคนสร้าง Devil May Cry ปัจจุบันตั้งแต่ภาค2เป็นต้นมา อย่านับภาค2 ต้องบอกว่าตั้งแต่ภาค3เป็นต้นมาคือคุณฮิเดกิอิซุโนะ นะฮะ ส่วนคุณคามิยะก็ใช้นี่แหละ Bayonetta
ทำบ้าอะไรอยู่น่ะ ไปลูก
อยู่ๆก็เจอตัวอะไรไม่รู้ตัวเบลเลอร์ ตัวอย่างใหญ่ เฮ้ย ว้าวหลบ โอเคหลบแล้วหยุดเวลาสาวะโดนยิงมัน ว้าวหลบ ยิงเข้าไป คนเล่นแรกๆบอกเลยว่าหลบเล่นยากมากเลยนะ <laughs> เกมนี้ เว้ยอ้าวโดนแดกไปแล้วเพื่อนเรา ไม่ใช่ไม่รู้เพื่อนเราหรือเปล่ามาจากไหน เฮ้ย ไม่นะ โดนแดกไปแล้ว มังกรสองหัวแล้วก็มีหัวจริงอยู่ตรงกลาง เว้ย อุ้ยเซเซเซ มาดิ เฮ้ย พ่นไฟ เฮ้ยอ้าว หลบไม่ตรงจังหวะนี่ต้องหลบอย่างนี้ยิงยืนยิงฟรี ยืนยิงฟรียืนยิงฟรีอึ๊บหลบอ้าวไม่ทัน ไม่ตรงจังหวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เซเซ ยังไงยังไง เฮ้ยเฮ้ยมันจะกัดอึ๊บ อุ้ยอะ คำรามคือกัด ยังไง โอเคจะพ่นไฟพ่นมาเลยอ้าวไม่โดน ไม่โดนติดแล้วยิงยิงยิงฟรียืนยิงฟรี โหแล้วกว่าจะตายไอ้บ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย กัดคู่นั่นแหละ1 2 3 4เตะแม่ง ไม่ไงนวดแผนไทยให้มังกร ทั้งหมัดทั้งส้นตีนเอาให้หมดเอาให้คุ้มเอาให้คุ้ม เป็นไงเป็นไงเอาไงยิง หลบยิงยิงยืนยิงยิงชิวๆโอเคไอหัวฟักเอา จะไปแล้วเหรอ อะไรว่าเฮนชิน จะแปลงร่าง อยู่ๆก็เจอ flashback งงๆ no damage กับบอสตัวนี้ด้วย ว้าว ตอนเล่นครั้งแรกผมตายนะ จ <laughs> ริงๆ ตอนแรกมันยากอยู่นะ ผมไม่คิดว่ามันจะ ถ้าเกิดว่าเล่นผ่านมาแล้วจะง่ายขนาดนี้ นี่เล่นโหมด normal นะบอกไว้ก่อน โหมด normal นี่ก็คือ hard ของ Devil May Cry อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอดูดิ มี 13,000 Gate of Hell ยังไม่ต้องเข้าหรอก ประตูนรก เดินไป โอ้ อ้าวหวัดดี ไอตัวเดิมเลย แค่ไต่มาแบบนี้ เฮ้ย ยังไงย่าโอ้โหว่าแล้วมันต้องกวาด อ้าว ไม่ใช่ตัวเดิมนี่หว่า มึงหน้าแก่ลง เตะ เตะ โอ้ย เซ 1 2 3 4 โดด นี่ โดด ตอนกระแทก เดี๋ยว stun ปึ๊บ ไป ปึ๊บ โอเค ตอนมันกระแทกให้โดด 1 2 3 4 อืด อืด โอเค โดด นั่นแหละ 1 2 3 4 อืด โดด นี่ไง 1 2 3 4 เล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ มันจะไม่ทำอะไรนอกจากอย่างเงี้ย มันโง่ 1 2 3 4 อืด ชิบหายละ มันจะเหวี่ยงแล้ว เตรียมกด Quick Time Event กดปุ่มอะไร กระโดด วิว แล้วก็โพสท่า ผมตั้ง O เป็นกระโดดไง ก็เลยเป็น WO โอ้ย แม่ง เหนื่อยเลย ต้องมาเจอบอส2ตัวติดกัน ให้ตายเถอะ ว้าว มันไม่จบง่ายๆ อย่ายิงไล่เลย โพสท่าด้วยอ่ะ เอาเซเซ ไม่ได้โพสอันนี้นั้นเซ เฮ้ยโว้ย อู้ มันหล่นลงไปเรื่อยๆ 1 2 3 ปึ๊บ หลบ 1 2 3 4 เจอวิกไทม์ อื้อ อื้อ จะล่วง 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 1 2 3 4 เกาะไว้ดีๆ ไอ้หนู เอ้ย ปึ๊บ หลบได้ 1 2 3 4 อีด ไอ้ไง เตะเข้าไป เกาะแตกแล้ว ไว เฮ้ย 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 นี่ 1 2 3 4 ล่วงไปได้แล้ว จะอยู่ทำไม เว้ย ไม่มี air dodge อำสี่ Rider Kick จัดมาไคลแม็ก มึงจะไปดีๆไหม ข้างหลังอะเห็นไหม <laughs> เตรียมแดก ตบแม่ง ไม่ให้จับ อย่ามาจับเจ๊ แดก แดกมัน แดกมาเลยลูก บุฟเฟ่ หมูกระทะ ช่วงนี้โควิดไม่ได้กินก็เลยกินไอ้พวกนี้ไปก่อน กลืนเข้าไปให้หมด ตัวยังใหญ่ เอื้อ แหกปากหนึ่งที ตามสไตล์ปีศาจ ซิลเวอร์ โดนไป2ทีบ้า <laughs>
Didn't know, and let me play among the stars. Let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, darling, kiss me. Fill my heart with song.